รับข้อเสนอ Motor Expo ก่อนใครได้ที่งาน Deepal Primus Roadshow หน้าห้างสรรพสินค้า The Mall บางกะปิ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ครับ วันนี้เรานำรถมาทั้งหมด 3 รุ่น แต่ละรุ่นจะมีโปรอะไรบ้างนะครับ ตามพลมาได้เลยครับ ครับ เริ่มกันที่คันแรกนะครับสำหรับ S07 เป็นรถครอบครัวนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 485 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับสำหรับ S07 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาท วันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปีครับ และยังแถมประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 2 ปีนะครับ แล้วก็นอกนั้นยังไม่พอครับ เรายังมีโปรแกรม Deepal Premium Care นะครับ มูลค่า 250,000 บาทครับผม มาต่อกันด้านนี้นะครับสำหรับ LO7 รถเก๋งสปอร์ตซีดานของเรานะครับ วันนี้นะครับที่เรานำมาโชว์ก็คือรุ่น Long Range สามารถวิ่งได้ไกลถึง 540 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 2 ปีครับ และก็ยังมี cashback ให้อีก 40,000 บาทนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เรายังมี Deepal Premium Care มูลค่า 250,000 บาทแถมให้ด้วยนะครับ และคันสุดท้ายกับลูมินน้องม่วงของเรานะครับ เป็นรถไฟฟ้าไซส์มินิน่ารักมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ 2 ปี พิเศษโปรช่วยผ่อน 1 ปี มูลค่า 36,000 บาท และยังรับ cashback มูลค่า 12,500 บาท เรายังแถมลูมินบัดดี้แคร์มูลค่ากว่า 40,000 บาทด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาพบกับพวกเรา Deepal Primus ได้ที่ The Mall บางกะปินะครับ หน้า Eve and Boy อย่าลืมนะครับ เรื่องรถให้ Primus ดูแล สวัสดีครับ